ฮัลโหล สวัสดีทุกคน นี่วันนี้ได้เยลลี่หลอดดูด มีสี่รสชาตินะจ๊ะ เรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่า นี่ อันนี้ อันนี้รส รสอะไรอะ รสอะไรอะ ไลชี่ ไลชี่มันคืออะไรอะ สตรอเบอรี่เหรอ ขอดมเลยดีกว่า ลิ้นจี่ <laughs> ไลชี่คือ ลิ้นชี่ <laughs> ไลชี่ ลิ้นจี่ นี่ให้ดูเนื้อ อุ้ย หกหมดเลย เป็นเนื้อใสๆ อืม เยลลี่น่าจะเป็นข้างในในข้างในนี้มันเป็นน้ำ ดูดปากไม่ได้เพราะเดี๋ยวต้องเหลือไว้ให้เด็กๆกิน เด็กๆเรียนอยู่ มีคนถามว่าบางคลิปเด็กๆไปไหน เรียนจ้า แอบทำคนเดียวก่อน มันจะเป็นเยลลี่ออกมาไหมเนี่ย ขอดูดน้ำก่อน อยากดูดปากให้มันหมดหมดหมดเรื่องหมดราวนะ <laughs> มันไม่ออกอ่ะ ก็เขาให้ดูดเขาไม่ได้ให้บีบออกมา อ่ะ อ่ะ ออกมาแล้วนี่ไง ก็เป็นเยลลี่วุ้นๆใสๆจ้า นี่ รสลิ้นจี่ ตามด้วยรสต่อไปเลย แกลบองุ่น อุ้ย แกลบองุ่นจ้า แกลบองุ่นจ้า เยลลี่หลอดดูด อันละยี่สิบห้าบาท ปุ๊บ อืม หอมองุ่น มันออกแสดงว่ามันเป็นสีขาวหมดเลยแหละ อืม อร่อย รสเหมือนเหมือนกัน องุ่นเสร็จแล้ว ต่อไปที่ แอปเปิล แอปเปิลเขียวนะจ๊ะ นี่ แอปเปิลเขียว ก็หอมแหละ ช้อนไม่ต้องละ แม่ เป็นใสๆเหมือนกัน แล้วก็เป็นเยลลี่ธรรมดา อืม แอปเปิลหอม อืม อร่อยทุกรสเลย ยี่สิบห้าบาทเอง ซื้อมาที่ร้านขายขนมต่างประเทศ อืม เยลลี่ใสๆ เห็นปะ มันจะหกเลย นี่ อืม อร่อยหอม อ้าว ทานล้มหมดเลย ต่อไป สตรอเบอรี่ อันนี้ลิ้นจี่นี่สตรอเบอรี่ อันนี้สตรอเบอรี่จ้า มีสี่รสนะ โอ้ โอ้ อันนี้หวานหวาน สีใสเหมือนกันหมด แต่หอมคนละแบบ อร่อย ยี่สิบห้าบาท อันละนะ บ๊ายบาย นอนเรียนออนไลน์ พร้อมของกิน แบบนี้ก็ได้เหรอ อร่อยไหม
อร่อย
รสอะไร
องุ่น
<laughs> ดูจากรูปหรือว่ารสชาติ
รสชาติ
แล้วอีกอันหนึ่งอะ
สตรอเบอรี่เป็นรูปสตรอเบอรี่
ชิมยัง?